การใช้ T-piece resuscitator หรือ Neo-puff กรณีทารกใส่ท่อช่วยหายใจ มีการปรับ พี ไอ พี หรือ Pressure โดย Preterm ปรับที่ สิบห้า และเทอมปรับที่ ยี่สิบ และต้องมีการหมุนปรับปี๊บที่ ห้า เซนติเมตรน้ำ เรามาเรียนรู้วิธีการตั้งค่า T-piece สำหรับทารกที่ใส่ท่อช่วยหายใจกันเลยค่ะ
อุปกรณ์สำหรับการใช้ Neo-puff นะคะ มีแมสมีตัว Neo-puff แล้วก็มีออกซิเจน มีหางปลาค่ะ อันดับแรกก็คือเปิดออกซิเจนที่ สิบ ลิตร อ่า สิบ ลิตรเสร็จนะคะ แล้วก็การปรับก็คือ อ่า เราต้องปรับตัว พี ไอ พี ที่ที่ตัวหมุนนี้นะคะ มันจะมี low medium แล้วก็ high ค่ะ ก็ปรับตาม pressure ที่เราต้องการในเด็ก preterm เราจะปรับไว้ที่ สิบห้า อ่า ในเด็ก preterm นะคะ ก็ปรับไว้ที่ สิบห้า อ่าอันนี้ สิบห้า นะคะ ถ้าเราจะปรับ อ่า เป็น ยี่สิบ กรณีเคสเด็กเทอมนะคะ แล้วก็ปรับที่ตัวตรงนี้ค่ะ ก็ปรับเพิ่มทีละนิดแล้วก็ อ่า ยี่สิบแล้วค่ะ ก็โอเค พี ไอ พี ก็ปรับแบบนี้นะคะ อ่า สำหรับตัวปี๊บ ตัว เอ่อ ตัวปี๊บก็คือจะใช้ห้าค่ะ ปรับที่ตรงนี้ค่ะ อ่า ถ้าลองปรับดูนะคะ ปล่อย อ่า ห้าแล้วค่ะ โอเค
ขอแนะนำวิธีการใช้ T-piece อีกรุ่นหนึ่งค่ะ
การใช้พับนะคะ มีออกซิเจน แล้วก็มีหางปลาค่ะ แล้วก็มีอุปกรณ์ เอาก็เปิด ออกซิเจนที่ สิบ ลิตร สิบ ลิตรค่ะ แล้วก็เวลาปรับ เอ่อ เราจะปรับ setting พี ไอ พี พี ไอ พี เราจะปรับที่หัวตรงนี้นะคะ ถ้าเป็น preterm จะตั้งไว้ที่ สิบห้า แล้วก็เราบีบดู บีบดูว่า สิบ อ่า ถ้าเป็น preterm ก็คือ สิบ ปรับ สิบห้า นะคะ ปรับเพิ่มปรับลด ปรับลดก็คือหมุนกลับ แล้วก็ปรับเพิ่มก็คือหมุนไปอีกด้านนึงนะคะ แล้วก็เซต ให้ได้ตามที่ค่าที่ต้องการ กรณี preterm เอขีดสีแดงตัวนี้บีบอยู่ที่ สิบห้า ยังไม่ได้เดี๋ยวนะ ประมาณนี้นะคะ สิบห้า preterm ค่ะ ถ้าเป็นเด็กเทอมก็เพิ่มมาเป็น ยี่สิบ นะคะ ตัว พี ไอ พี ก็ประมาณนี้นะคะ ยี่สิบ ยี่สิบ แล้วก็เวลาปรับตัวปี๊บ ตัวปี๊บให้อยู่ที่ห้านะคะ ปี๊บก็คือตอนปล่อย ถ้ายังไม่ ยังไม่ ยังไม่ใช่ห้าก็ปรับลดให้เป็นห้านะคะ บีบครั้ง ประมาณนี้นะคะ แค่นี้ค่ะ
กรณีทารกไม่ได้ใส่ท่อช่วยหายใจนะคะ ให้ใช้วิธีการ hold mask ให้ครอบปากและจมูกทารกนะคะ เป็นการ Early ซี แพป โดยตั้งค่า PEEP ที่ ห้า เซนติเมตรน้ำนะคะ ไม่ต้องกด pressure นะคะ ใช้วิธีการ hold mask ระหว่าง transfer ทารกมายังโรงพยาบาลปลายทางนะคะ เพื่อให้ทารกปลอดภัยค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับผู้ที่สนใจนะคะ